สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับพอดีที่บ้านของผมเนี่ยใช้โทรศัพท์อยู่หลายเครื่องนะครับก็จะมีกล่องโทรศัพท์เนี่ยที่เหลือๆเนี่ยอยู่เยอะเลยนะครับผมซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะทิ้งไปนะครับผมแต่ว่ากล่องโทรศัพท์นี่ก็สามารถนำมา DIY ทำเป็นของใช้เก๋ๆสวยๆได้หลายอย่างนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมา DIY ทำเป็นของใช้กันนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ เดี๋ยวเราก็จะนำกล่องนะครับมาแบ่งขนาดนะครับให้เป็น4ส่วน เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใช้มีดคัตเตอร์นะครับมาทำการตัดแบ่ง ตัดแบ่งเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำมาสวมใส่กล่องอีกอันหนึ่งนะครับผม นี่เลยก็จะได้เป็นที่ใส่สิ่งของนะครับแล้วก็เอาสิ่งของมาใส่นะครับเป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับผม ไว้หยิบใช้ได้โดยสะดวก นี่เลยนะครับเราก็เปลี่ยนแปลงกล่องโทรศัพท์นะครับมาทำเป็นที่ใส่ของ DIY แบบง่ายๆนะครับก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับผมเพื่อนๆท่านใดนะครับที่บ้านมีกล่องโทรศัพท์ เหลือใช้หลายๆกล่องก็ลองมา DIY ทำสิ่งของ ใช้กันนะครับผม ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ